สวัสดีทุกๆท่านนะคะที่ชอบแนวเซียนเซียค่ะแนวเทพนิยายนะคะตอนนี้มีเรื่องตำนานรักผนึกสวรรค์นะคะเสิ่นอินนั่นเอง on air อยู่นะคะใน episode นี้นะคะหวานก็จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะในเรื่องของนิยายต้นฉบับซึ่งณจุดนี้ก็ไม่น่าจะต่างอะไรจากในละครนะคะเพราะว่ามันเป็นโครงเรื่องหลักนั่นเองค่ะในเรื่องนี้นะคะหลังจากที่จบนิยายไปแล้วเนี่ยก็จะมีผู้ชนะหลักๆอยู่สี่คนของเรื่องนะคะในตอนจบค่ะก็ สี่คนนี้นะคะจะมีในเรื่องของความรักแล้วก็ในด้านของอำนาจแล้วก็ความแข็งแกร่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นใครบ้างนะคะสำหรับนะคะละครเรื่องตำนานรักผนึกสวรรค์เนี่ยก็มีนวนิยายต้นฉบับนะคะซึ่งก็ได้รับความนิยมมากนะคะสำหรับผู้ที่ชอบเซียนเซียในประเทศจีนนะคะก็จะอ่านกันเยอะนะคะแล้วพอได้ข่าวว่าน้องจ้าวลู่ซือมาเล่นเรื่องนี้แล้วก็มีน้องหวังอันอวี่ด้วยนะคะก็ทำให้มีหลายๆท่านก็สนใจแล้วก็ไปอ่านกันใหญ่เลยนะคะเอาละค่ะณจุดนี้เนาะตอนเริ่มเรื่องก็ทำให้พวกเรารู้สึกว่าอืมมันมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะหลังจากที่ผ่านความบ้าคลั่งกันไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวของชิงลินนะคะตัวของเอ่อฮวาซูฮวาโมนะคะทุกคนผ่านความคลั่งไคล้ลุ่มหลงแล้วก็บ้าคลั่งจนกระทั่งจบชีวิตลงกันหมดแล้วเนี่ยก็จะมีผู้ชนะนะคะอยู่สี่คนในเรื่องนี้ค่ะคนแรกนะคะเป็นใครไปไม่ได้ค่ะหงอี้ของพวกเรานะคะหงอี้รับบทโดยคุณหลี่อินลุยนั่นเองค่ะเขานั้นต้นกำเนิดนะคะก็โดยกำเนิดก็เป็นจิ้งจอกเก้าหางมาจากเผ่าปีศาจจิ้งจอกเก้าหางเลยนะคะเขานั้นมีพลังมากแล้วก็เหมือนกับว่ารอมาหลายพันปีแล้วนะคะสำหรับเผ่าพันธุ์ปีศาจจิ้งจอกที่ที่จะมีเนี่ยแบบเนี้ยเกิดมาแล้วก็เป็นเก้าหางเลยแล้วก็มีคำทำนายว่าเขานี่แหละจะเป็นเหมือนกับจิ้งจอกสวรรค์ซึ่งสามารถจะมีได้ถึงสิบหางนะคะก็ไม่ได้หาได้ง่ายๆค่ะซึ่งสำหรับนะคะเขานั้นเนี่ยตอนที่เอ่อเหมือนกับตอนเกิดมานะคะก็มีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับแบบแบบซางจิ่นนะคะซางจิ่นเนี่ยจะมีในหลายๆขั้นค่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นซางจิ่นในขั้นแรกๆก็จะไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากนักนะคะแต่ทีนี้อย่างไรก็ตามค่ะเขานั้นนะคะเกิดความโชคไม่ดีในช่วงแรกคือโดนล่อแล้วก็หลุดเข้าไปในนรกเก้าขุมนรกขุมที่เก้าจิวโยนะคะก็เป็นผลงานนะคะผลงานดีๆของชิงลี่นะคะก็เข้าไปในนั้นค่ะทำให้นะคะชิงลี่นั้นก็เหมือนกับเอ่อได้เข้ามีมีโอกาสเข้าไปที่ครอบครองร่างนะคะของหงอี้ณจุดหนึ่งเพราะว่านางนั้นมีที่อยู่อาศัยอยู่กับไอ้นี่แหละค่ะดอกไม้สังหารเทพนะคะที่อยู่ด้านในนะคะทีนี้ค่ะหลังจากนั้นนะคะทางด้านของหงอี้นั้นรอดพ้นมาได้จากการช่วยเหลือนะคะของอาอินของพวกเราแล้วก็หยวนฉี่ที่เข้าไปในนั้นนะคะเพื่อที่จะไปเอานะคะเศษส่วนที่เป็นจิตวิญญาณของเฟิงอินออกมาจากต้น อู่ถงบรรพกาลณจุดนั้นนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยหงอี้เนื่องจากว่าเป็นตัวที่เป็นภาชนะเรียบร้อยแล้วที่มีเศษส่วนของไอ้ฉีปราณดำความเป็นมารร้ายของชิงลี่เข้าไปค่ะ ดังนั้นต่อมานะคะ เขาก็เลยเนี่ยแหละทำให้ทางด้านของชิงลี่นั้นตามเข้ามาที่ต้าเจ๋อซานได้ คือหงอี้อยู่ที่ไหนนะคะ ชิงลี่ก็ตามเข้าไปได้นะคะเอาล่ะ พอเข้าไปได้ปุ๊บนะคะ ก็ทำให้มาครอบครองร่าง แล้วก็บังคับนะคะ หงอี้ให้ทุกคนน่ะเห็นว่าเป็นหงอี้นี่แหละที่ทำลายล้างต้าเจ๋อซาง แล้วก็ฆ่าทุกๆสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในต้าเจ๋อซานนะคะ ทีนี้หงอี้นั้นก็เป็นผู้บริสุทธิ์เขาไม่ได้ทำไง เพราะฉะนั้นแล้วด้วยความช่วยเหลือจากอาอินนะคะ แล้วก็ในจุดต่างๆที่เป็นเรื่องราวของความบังเอิญในตอนที่เขาทำลายล้างต้าเจ๋อซานนั้น เขาก็ได้มีสิบหางนะคะ ผ่านไอ้สายฟ้าณจุดนั้น แล้วก็ขึ้นมาจริงๆก็มีความช่วยเหลือของทางชิงลี่มาด้วยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ หลังจากนั้นเขาได้ขึ้นนะคะครองราชย์ค่ะ เป็นจักรพรรดิของเผ่าปีศาจเลยนะคะ แทน แทนทางด้านเผ่าพยัคฆ์ซึ่งมีมากี่คนช่วงหลังนี้ก็โดนชิงลี่ของพวกเราฆ่าไปหมดแอชิงลี่ ชิงลี่ของพวกเราไปแล้วนะคะ ชิงลี่แบบเออพอดีนักแสดงสวยมากค่ะ กลายเป็นชิงลี่ของอัดหวานนะคะ แต่นางก็ร้ายมากๆเลยค่ะ เอาเป็นว่าหงอี้ของพวกเรานะคะ ได้ขึ้นเป็นเทพเจ้าก็คือเป็นจิ้งจอกสวรรค์นะคะ มีสิบหางงอกออกมา แล้วก็ความแข็งแกร่งก็น่าสะพรึงกลัวมากๆ แล้วก็ได้ขึ้นเป็นนะคะ จักรพรรดิแห่ง พิภพปีศาจค่ะ ก็เลื่อนขั้นขึ้นเป็นเทพเจ้านะคะ ความแข็งแกร่งถือว่าสูงสุดนะคะ ถือว่า ถือว่าแบบเป็นอีกหนึ่งตัวละครค่ะที่จบดีมากๆได้ในเรื่องของความรักนะคะ ก็คือแต่งงานกับเหยียนซวงแหละ ถ้าเราวิเคราะห์กันตามนิยายนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งอย่างคือคู่กับเหยียนซวงมาโดยตลอดนะคะ แล้วตอนที่เขาจะขึ้นไปที่ดินแดนแห่งเทพเจ้านั่นก็คือ คือขึ้นพร้อมกับเหยียนซวงเช่นเดียวกันในภาคของมหาเทพไปสัวนะคะ เพราะฉะนั้นคู่นี้ก็ทั้งความรักนะคะ หงอี้นั้นได้ทั้งความรักแล้วก็ได้ทั้งเรื่องของอำนาจความแข็งแกร่งค่ะ มาถึงตัวละครตัวที่สองนะคะ จริงๆตัวละครตัวนี้ก็มาเรื่อยๆเรียงๆค่ะ ท่านอี้เฟิงนั่นเองนะคะ แต่ว่าท่านก็เป็นคนที่น่าสงสารเช่นเดียวกันนะคะ ปกติแล้วเนี่ยท่านอี้เฟิงนั้นจะเป็นเหมือนขุนนางระดับสูงที่อยู่บนวังสวรรค์อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เอ่อมีได้รับการแต่งตั้งมาจากท่านมู่มู่กวงทวายไลท์นะคะ คือท่านจักรพรรดิอดีตจักรพรรดิสวรรค์องค์ก่อนนะคะ อยู่มานานค่ะสำหรับท่านอี้เฟิงนะคะ แล้วทีนี้หลังจากที่ท่านทวายไลท์นะคะ หรือว่าจักรพรรดิองค์ก่อนนี้กลายเป็นกำแพงหินกลายเป็นมังกรหินไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่ารับผิดนะคะ ลงโทษแบบรับโทษแทนภรรยาของเขาก็คืออูหวนในตอนนั้นนะคะ ก็ทำให้นะคะทางด้านของ เอ่อเฟิงหรันนะคะขึ้นมานะขึ้นมาเป็นจักรพรรดินะคะแล้วทีนี้เนี่ยในภาคของเซินอินนะคะก็จะมีการจริงๆแล้วเนี่ยตำแหน่งนี้ก็วางไว้ให้กับท่านใต้เทียนหลานเฟิงนะคะจะให้ขึ้นเป็นตี้จินแต่ว่าท่านนั้นเอ่ออยู่ไม่ถึงนะคะก็คือตายไปซะก่อนในวันแต่งงานนะคะก็เลยทำให้ตำแหน่งเนี้ยที่แบบตัวเต็งวางเอาไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนะคะทำให้ท่านเฟิงหรันเนี่ยก็ต้องจัดการประลองขึ้นมาเพื่อที่ว่าเอ่อหาจักรพรรดิแห่งสวรรค์ค่ะซึ่งผู้ที่เข้ามานะคะเข้ามาในการที่จะเป็นผู้ประลองเนี่ยก็มีตัวแทนจากหลายๆที่นะคะส่วนตัวแทนจากวังสวรรค์เองก็เป็นท่านอี้เฟิงนะคะก็เข้ามา เข้ามาเก๋ๆไปอย่างนั้นแหละค่ะท่านอี้เฟิงก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะคะคนที่เป็นตัวเต็งอ่ะก็คือเฟิงอินของพวกเราค่ะก็คือเป็นตัวเต็งว่าจะได้เป็นจักรพรรดิสวรรค์องค์ใหม่นะคะซึ่งเข้ามาก็มีฮวาซูก็เข้ามาชิงด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วหงอี้ก็มาค่ะก็คือตำแหน่งของจักรพรรดิสวรรค์ก็ไม่ได้จะเก็บไว้สำหรับพิภพเซียนอย่างเดียวนะคะใครก็ได้ที่มีความแข็งแกร่งนะคะก็หงอี้ก็มาด้วยนะคะก็ณจุดนี้นะคะสุดท้ายแล้วนะคะก็มันเกิดความโกลาหลมากมายขึ้นมาเลยนะคะโดยเฉพาะที่วังสวรรค์เนี่ยในวังสุดในวันสุดท้ายที่จะประกาศผลนะคะคือไอ้เจ้าฮวาโม่อ่ะคือตัวมันเองอ่ะมีความแข็งแกร่งมากๆแล้วมันเลื่อนขึ้นมาเป็นเทพเจ้าแต่มันไม่บอกใครนะคะแล้วมันก็ต้องการจะมายึดวังสวรรค์แล้วค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะมันไม่สนหรอกว่าใครจะชนะในวันสุดท้าย <laughs> มันไม่สนมันเตรียมไอ้กองทัพของเผ่านกยูงที่จะมีความเจือปนนะคะกับพลังไอ้ฉีปานดำที่เป็นมารร้ายเนี่ยเอามาใช้นะคะเพื่อที่จะยึดสวรรค์แล้วก็ขึ้นนั่งอยู่แล้วนะคะอันนี้คือแผนของฮวาโมค่ะแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถจะทำได้นะคะเพราะว่าศึกที่วังสวรรค์นี้ก็มีหงอี้นะคะแล้วก็มีเฟิงอินรวมทั้งเฟิงหลันเฟิงหลันถึงแม้ว่าจะไม่มีพลังแห่งจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งแล้วแต่นางยังมีเขาเรียกว่าเป็นของวิเศษนะคะเป็นของวิเศษมีผู้ช่วยนั่นเองค่ะก็สามารถที่จะปลอดภัยได้นะคะนอกจากนี้แล้วฮวาซูก็มากลับใจในตอนท้ายนะคะก็ทำให้สถานการณ์ที่วังสวรรค์นั้นคือทุกอย่างก็ดีดีแล้วก็จบลงด้วยดีนะคะถึงแม้ว่าจะเละเทะอย่างไรก็ตามค่ะทีนี้มันก็มีอีกศึกหนึ่งนะคะที่อยู่ที่โน่นเลยค่ะจิวโยโน่นน่ะนะคะซึ่งพระเอกของพวกเรานะคะก็ต้องแบบเออสลายไปค่ะแล้วพอข่าวนั้นมาถึงคือการการที่สัจเทพนะคะองค์หนึ่งเนี่ยต้องแบบต้องแบบดับสูญไปอ่ะมันเป็นเรื่องที่โศกเศร้ามากๆเลยนะคะก็เลยทำให้นี่แหละค่ะในเมื่อไม่มีใครแล้วนะคะทางด้านของท่านเฟิงหลันเนี่ยก็ตั้งให้ท่านอีเฟิงนี่แหละเป็นผู้ที่ก้าวขึ้นมาเป็นจักรพรรดิสวรรค์นะคะท่านอีเฟิงนั้นนะคะก็ไม่ได้เต็มใจแต่ว่ามันก็ไม่มีใครแล้วจริงๆ มันก็ไม่มีใครแล้วจริงๆนะคะท่านนั้นถือว่าเป็นจักรพรรดิสวรรค์ที่เก็บตัวสุดๆค่ะก็ คำว่าเก็บตัวนี่ก็คือยิ่งกว่าเฟิงหลันอีกนะคือท่านอี้เฟิงเนี่ยอยู่ก็จริงอยู่ที่วังสวรรค์แต่ท่านก็อยู่ที่ตำหนักของท่านตลอดเวลานะคะไม่ค่อยจะออกมาค่ะนี่ก็คือท่านอี้เฟิงนะคะจนกระทั่งในภาคมหาเทพไปสัวท่านก็ยกให้กับท่านจินเหยาไปนะคะก็ก็มีความเป็นทอดๆนะคะคือท่านอี้เฟิงท่านมีความเศร้าอยู่ในใจค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าเห็นความเป็นสัจเทพที่แท้จริงที่มีอยู่องค์เดียวนะคะที่อยู่ในในไอ้สามสามอาณาจักรล่างเนี่ยต้องดับสลายไปนะคะก็เลยเกิดความเสียใจนะตรงนี้แต่ถามว่าในช่วงจบของเซินอินแล้วนะคะคนที่ได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิสวรรค์ก็คือท่านอี้เฟิงนี่แหละค่ะก็ถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดนะคะในในส่วนของเอ่อภพที่ต่ำลงมาจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้านะคะนี่มาที่คนนี้ค่ะคนที่สามนะคะต้องยกให้เฟิงหรันค่ะเฟิงหลันนะคะในภาคของเซินอินนี้นางได้มาทุกสิ่งอย่าง <laughs> ก็คือนะคะนางนั้นรอการกลับมาของชายอันเป็นที่รักเนาะท่านจิงเจี้ยนนะคะอันนี้เฟิงหลันถ้าเราไม่ลืมคือเขาเป็นคือนางก็เป็นเอ่อลูกเป็นลูกสะใภ้เอ่อเป็นลูกสะใภ้ของอดีตจักรพรรดิสวรรค์ก็คือก็คือท่านมู่กวงทวายไลท์นะคะมังกรทวายไลท์แล้วก็ทางด้านของอูหวนนั่นเองเนี่ยแหละเฟิงหลันนี่แหละเป็นลูกสะใภ้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วปกติแล้วเนี่ยเป็นคนที่มีพลังสุดๆเลยนะคะคนนี้ถือได้ว่าพลังเยอะแต่พอมาเรื่องเซินอินเนี่ยต้องใช้พลังนะคะไปหลายครั้ง พลังนะคะส่วนหนึ่งเนี่ยครึ่งหนึ่งก็คือต้องเอาไว้ดูแลบ่มเพาะทางด้านของวิญญาณของท่านจิงเจี้ยนผู้เป็นที่รักนะคะจริงๆแล้วไม่ต้องใช้ถึงตอนนี้หรอกจริงๆอ่ะคือมันจะมีอย่างนี้ค่ะตัวของตัวของดวงวิญญาณของท่านจิงเจี้ยนนะคะได้รับการบ่มเพาะอยู่ที่ต้นอู่ถงบรรพกาลเนาะที่อยู่ที่โน่นนะคะที่อยู่ที่ใกล้ๆกับกำแพงมังกรหินนะคะที่ตรงมีพี่สาวอ่ะจิงเจาอยู่ตรงนั้นแต่ว่าในละครไปสร้างอีกอย่างหนึ่งนะคะทีนี้เนี่ยพอไอ้ต้นไม้ตรงนั้นน่ะมันโดนหงอี้นะคะซึ่งในในนิยายโดนหงอี้ทำลายจริงๆ <laughs> พอโดนหงอี้ทำลายแล้วเนี่ยก็เลยทำให้ไอ้ดวงวิญญาณจุดนั้นน่ะจิงเจาค่ะจะต้องยกยกทั้งหมดนะคะทุกส่วนที่มีเนี่ยเอามาให้กับเฟิงหรันที่อยู่ที่อู่ถงนะคะก็คือเอามาเอ่อเอามาดูแลรักษาค่ะเฟิงหลันก็เลยต้องใช้พลังของนางไปครึ่งหนึ่งในการดูแลตรงนั้นนะคะเพราะว่าต้นไอ้อู่ถงบรรพกาลมันมันตายไปจากฝีมือหงอี้ <laughs> แต่ในละครนั้นมีมงมีมารไปนะคะโอ้ยอะไรเยอะแยะไปหมดไม่มีค่ะอ่ะทีนี้ต่อนะคะทีนี้อีกครึ่งหนึ่งนะคะเอามาตรงนี้ค่ะเอาไปช่วยนะคะเขาเรียกว่าผนึกอ่ะผนึกไอ้นรกขุมที่เก้าเอาไว้นะคะนั่นก็คืออีกครึ่งหนึ่งก็เลยทำให้นะคะพลังของเฟิงเออเฟิงหลันนะคะเป็นโบโบค่ะศูนย์เลยนะคะไม่มีพลังแต่ว่าเหลือแต่อาวุธวิเศษเหลือแต่ของวิเศษแล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะในช่วง ก่อนที่จะจบเซินอินนะคะองค์ชายจิงเจี้ยนนะคะฟื้นคืนชีพขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นแล้วเออสบายใจค่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความเป็นเทพเจ้านางเป็นอยู่แล้วนะคะนางก็แค่รอจิงเจี้ยนนี้เป็นมีร่างเทพแล้วก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็เดินทางขึ้นสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะคะดินแดนเทพเจ้าเลยค่ะไปหาเพื่อนรักนะคะนั่นก็คือซางกู่นั่นเองซางกู่นั้นก็เปรียบเสมือนเพื่อนรักแล้วก็เจ้านายด้วยเนาะเพราะว่าเฟิงหรันนั้นก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเฟิงหรันก็เป็นสัตว์วิญญาณนะคะของซางกู่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ขึ้นไปเจอกันแล้วนะคะทีนี้มาถึงคนที่สี่บ้างนะคะมาที่เฟิงวินนางเอกของพวกเราค่ะถึงแม้ว่านะคะนางนั้นเนี่ยจะจะเหมือนกับว่ามีความเสียใจอะที่ที่ไม่ได้พูดดีๆไม่ได้คืนดีกับทางด้านของพระเอกของพวกเราก่อนนะคะแต่ว่าเรามองไปในอนาคตเนี่ยเฟิงอินนั้นน่ะในช่วงตอนจบก็คือเข้าใจความเป็นสัจเทพหยวนฉี่แล้วเข้าใจว่าสิ่งที่หยวนฉี่ทำมาโดยตลอดนั้นนะคะจุดมุ่งหมายของเขาคืออะไรนะคะก็อย่างที่ที่เรารู้กันว่าจริงๆสัจเทพพูดน้อยนะคะโดยเฉพาะทางด้านของหยวนฉี่เนี่ยจะคล้ายๆไปเจียในเรื่องของไม่พูดนะคะ จะจะทำแอบคือจะเรียกว่าแอบทำไหมก็คือทำแบบไม่ให้ใครรู้นะคะแม้กระทั่งเรื่องราวสำคัญสำคัญเนี่ยก็ไม่ต้องไม่ต้องการที่จะให้เฟิงอินนั้นมากุ้มใจหรืออะไรแล้วก็ไม่ต้องการให้ให้นางรู้อ่ะว่าเขานั้นทำอะไรเพื่อนางบ้างนะคะอันนี้คือความเป็นสัจเทพหยวนฉี่นะคะแต่ว่าณจุดหนึ่งมันก็สายเกินไปแล้วเพราะว่าสัจเทพหยวนฉี่ของพวกเรานั้นดับสลายไปหมดนะคะแม้กระทั่งไอ้ตัวกระบี่หยวนเซินนั้นก็ดับสลายไปเพราะว่าส่วนที่เหลือส่วนที่เหลือสุดท้ายนะคะคือจิตวิญญาณของเขาที่ผนึกกับฮุนตุนครึ่งหนึ่งของพ่อที่อยู่ในกระบี่หยวนเซินก็เลยทำให้คนอื่นๆน่ะเห็นสามารถจะเห็นร่างของเขาเป็นหยวนฉี่ได้แต่จริงๆแล้วร่างเทพของเขาน่ะมันดับไปตั้งนานแล้วนะคะหยวนฉี่เนี่ยดับมันหายไปสองครั้ง <laughs> เรียกว่าดับสองครั้งนะคะร่างเทพดับแล้วก็จิตวิญญาณนะคะดับค่ะทีนี้ล่ะค่ะสิ่งที่เฟิงอินนะคะจะต้องรอคอยไป หนึ่งพัน ปีก็คือต้องรอคอยการกลับมาของหยวนฉี่นะคะแต่ความพีคนะคะความพีคก็คือว่าเฟิงอินนั้นก็ไม่รู้ค่ะว่าหยวนฉี่นั้นยังอยู่นะเพื่อนๆแล้วนางอ่ะไม่รู้ว่าอีก หนึ่งพัน ปีจะกลับมาเดี๋ยวนะจุดนี้เดี๋ยวหวานจะเล่าให้ฟังนะคะขยายความในอีก episode หนึ่งว่ามันเป็นอย่างไรกันแน่นะคะเฟิงอินนั้นนะคะก็ถือได้ว่าเป็นลูกสะใภ้นะคะในอนาคตแน่นอนนะคะลูกสะใภ้ของท่านเทพประมุขซางกู่แล้วก็ท่านสัจเทพไปเจียนะคะนี่ก็คือลูกสะใภ้นั่นเองแล้วก็เป็นสัตว์วิญญาณนะคะของของหยวนฉี่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอุ้ยตายละ <laughs> มีการผสมข้ามสายพันธุ์เนาะอ่าละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คือจากในเวอร์ชันละครเนี่ยจะทำให้เราเห็นถึงความเป็นสัจเทพหยวนฉี่ที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะ แต่แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เรานั้นก็ต้องเข้าใจทั้งในนิยายด้วย แล้วก็ในละครเราก็ดูกันไปนะคะ แต่สิ่งที่เห็นก็คือละครน่ะก็พยายามค่ะ พยายามที่จะแบบเออเดินทางไปอ้อมๆ แต่ว่าจุดที่เป็นโครงเรื่องใหญ่มันก็ยังอยู่นะคะ ยังไงยังไงหยวนฉี่นั้นก็ยังต้องทำหน้าที่ในการเขาเรียกอะไรรับรับหุ่นตุนนะคะรับรับภัยพิบัตินั่นเองนะคะเอาละค่ะ ก็นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ